สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ลูกค้าหลายคนบอกพี่ครับ ผมตามคันตกปลาบึกจนผมจะลืมแล้ว แม่ค้าก็จะลืมเหมือนกันนะคะ อันนี้ตามมาให้ได้แล้วนะคะ กับตัว Lito NABUKI ตัวใหม่กูตัวใหม่เขาเรียกว่าอะไร เวอร์ชั่นล่าสุดนี่สวยมากเลยนะคะ ให้สเปคจัดเต็มนะคะ ตัวเก่านี่สู้ไม่ได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขาคือหนึ่งเอาไปสามจุดใหญ่ๆเลยนะคะหนึ่งนะคะ ดีไซน์เหมือน เอฟ ซี Monster นะคะ ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะสองเรื่องความสวยนี่จัดเต็มนะคะ ได้ไกด์ฟูจิ รีซีทฟูจินะคะ ด้าม two-tone นะคะ ไม่ต้องไปสั่งบิวอีกแล้วนะคะ เขาบิวมาให้จัดเต็มนะคะ แล้วข้อที่สามก็คือ นี่ค่ะ ไกด์ฟูจินะคะ ทั้งคัน spin แล้วก็คัน bait เลย มาไม่เยอะนะคะ มาไม่เยอะอยู่ในงบประมาณ สามพัน บาทเนี่ย พี่ได้คันที่แบบ เหมือนสั่งบิวเอาง่ายๆ เหมือนที่เราแบบซื้อ blank มาแล้วไปบิวเนี่ยยังเสียมากกว่านี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยหล่อเทพกว่ากันเยอะ น้ำหนักคันเบานะคะ ดีไซน์สวย ประกบคู่กับรอกได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ อย่างตัว bait เนี่ยประกบคู่กับโพไซดอนก็ได้นะคะ เทาดำเออเทาแดงก็สวยนะคะ คู่กับตัวนี้เมื่อเช้าขายไปนะคะอ่ะส่วน spinning เขาก็ใส่คู่กับ เอ่อ Dogtooth G-Max ก็หล่อไปเลยนะคะ เคยจัดชุดไปแล้วนะคะ กับเพนเพอร์ซุสก็ได้นะคะอ่ะฟังราคาแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ อันนี้มันเป็นงานเกรดพรีเมียมอยู่แล้ว ลูกค้าที่มองหาคันระดับไซส์ ห้าพัน ราคา ห้าพัน เนี่ย อยากให้มองเจ้าตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก หรือคนที่ตั้งงบอยู่ประมาณแบบ สองพันห้าร้อย แล้วอย่างเงี้ยอ่าอย่างถ้าคันคนที่มองคัน Lito Tamura ตัวเก่าไว้ หนูแนะนำให้เพิ่มอีกหน่อยนึง มาเล่นตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น blank ที่ performance มาใหม่นะคะ น้ำหนักคันเบาขึ้น แล้วได้ไกด์ฟูจิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไกด์เป็นไกด์ฟูจิทรง เทาแบบเทาด้านสวยมากนะคะ ตัวนี้ดูไม่ลิเกนะคะ หนูชอบมากนะคะ มีความเรียบหรูดูแพงนะคะ แล้วไม่เบื่อง่าย อ่า เรามาเริ่มจากท้ายกันเลยนะคะ ใส่ท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ท้ายแต่งมาให้แล้ว ตูดแฉกมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปบิ้ว ไม่ต้องไปใส่ตัวครอบแล้วนะคะ เจ็บนะคะ เจ็บเข่า เออเจ็บขานะคะ เวลางัดปลานะ ความยาวหกฟุตนะคะ พี อี สี่ขีดแปด นะคะ น้ำหนักเหยื่อที่ ใช้สูงสุดได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นคันเล่นทะเลได้ เป็นคันตกปลาบึกได้สบายๆนะคะ ลูกค้าเล่นระดับ หกสิบแปดสิบ กิโลตกปลานะคะ หกสิบแปดสิบ กิโลสบายเลยนะคะ max load ที่เขาหมายถึงคือยกลูกตุ้มในองศาที่ สี่สิบห้า องศาแล้วหักที่ สิบแปด กิโลนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงเราก็ไม่มีใครยกปลาขึ้นมาตรงๆระดับนั้นนะคะนะ ต่อให้ตกบนสะพานตีกระชากอะไรยังไง ก็เขาจะใช้สวิงหรือว่าตัวเกี่ยวขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ นี่สวยมากนะคะ ตรงดิ้นตรงนี้หนูชอบมากเลยหนูเรียกมันไม่ถูกนะ แต่หนูว่ามันคือลายเคปล่าดำแดงนะคะ หล่อมากนะคะ หล่อมากทำให้คันดูโดยรวมเนี่ยมีมิติมากขึ้น แล้วยิ่งพอประกบกับ ด้ามที่ทำสี two-tone ปัด shape มาให้อย่างดีอย่างเงี้ยมันดูหรูหรามากเลยนะ ดูเหมือนคันบิวของเราเองนะคะข้อสำคัญคือได้ รีซีทฟูจินะคะ ทนทานหายห่วงใส่กับรอกได้ หลายยี่ห้อนะคะ หลายยี่ห้อเลยสวยๆเลยตัวนี้นะคะ นะ ถ้า spinning ก็ใส่กับรอกเบอร์ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ได้นะคะ ถ้า bait ก็ประมาณพวกโพไซดอน สี่ร้อยห้าสิบอ่าหรือเพนเพอร์โซเอ่อเพนวอลแฟร์ยี่สิบอ่าแล้วถ้ามีบางคนมีงบจะจัดคู่กับเอ่อ G-Max เจ เอ็กซ์ อ่าก็หล่อแน่นอนนะคะ หล่อแน่นอน มาขึ้นมาถึงตรงช่วงนี้นะคะ ก็ยังทำเป็นลาย two-tone มาให้นะคะ หนูชอบดีไซน์ของเขานะคะ ที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมลาย Kevlar แดงดำนะคะ หล่อๆนะคะนะตีมาเลยนะคะ Lito NABUKI ตัวล่าสุดนะคะ ไกด์เนี่ยจะเป็นอีกจุดความหล่อของเขาเลยนะคะ ไกด์เป็นไกด์ฟูจินะคะ แท้แน่นอนนะคะ ตีแบรนด์มาจากบริษัทเลย ข้อสำคัญคือตัวเนี้ย max weight เขาอยู่ที่ พี อี สี่ขีดแปดนะคะทำแค่ความยาวเดียว weight เดียวนะคะ แต่มีให้เลือกทั้ง bait กับ spinning นะคะ มาจนดูมาจนถึงปลายเลยนะคะ คันเป็นกาไฟแน่นอนอยู่แล้วนะคะ tip top มาจนถึงปลายเนี่ย ก็จะเป็น tip top แบบเก็บงานมาดีนะคะ ไม่มีเกี่ยวไม่มีกลัวแบบสายบาดสายสะดุดแน่นอนนะคะ ดูดีนะคะ ทนทานรองรับสายเอ็นแล้วก็สาย พี อี แน่นอนนะคะ เล่นงานทะเลน้ำจืดได้แน่นอนนะคะ แต่เวลาเราลงน้ำจืดเอ่อลงทะเลแล้วกลับมาก็ควรล้างน้ำเปล่าก่อนเก็บนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานเนาะส่วนไกด์กี่ตัวเรา นับกันเอาเองเลยนะคะ ราคาโปรนะคะ ราคาโปรยังได้ราคาโปรเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์ใหม่อ่า ที่บริษัทเปิดตัวมาด้วยราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ราคาโปรล็อตแรกนะคะเขาให้ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งหนูมองว่าใน rate ราคาเนี้ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะคะ ดีมาก เพราะว่า ถ้าเอาไปเทียบกับคันแบบ เกรดสองพัน ตัวนี้ก็หล่อกว่าแน่นอน แต่ถ้าเอาไปเทียบกับคัน rate ห้าพัน ตัวนี้ก็ถูกกว่าแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะคะ อ่า แล้วข้อสำคัญอีกตัวนี้นะ ฟังให้จบนะคะ มาทั้งแบบต่อโคนจึ๊บตรงนี้แล้วก็สวมนี่นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ คันละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท มีทั้ง bait แล้วก็ spinning เหมือนกัน ก็คือต่อโคนนะคะ หกฟุตต่อโคนก็จะเก็บได้ง่ายขึ้น แต่บางคนสายตกปลาบึกอ่ะเขาจะชื่นชอบต้องท่อนเดียวไปเลยคือ หก ฟุตแบบเพียวๆไปเลย เพราะว่ามันขึ้นรถแท็กซี่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่เลือกแล้วกันเนาะ ถ้าเวลาสั่งเข้ามาก็แจ้งมาได้เลยนะคะ น้องแอดมินเขาจะได้รวมค่าส่งให้ถูกนะคะ คันละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็น คันท่อนเดียวมีค่าท่อ พี วี ซี สองร้อย บาท แล้วก็เราส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรี แต่ถ้าเกิดเป็นต่อโคนเนี่ยมีค่ากล่อง หนึ่งร้อย บาทนะคะ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทนะคะ ง่ายๆเลยนะ มันจะต่างกันแค่ค่าส่งเฉยๆนะคะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแต่เราชอบนะคะ โอเคนะคะ ถ้าหนู ทำคลิปรวมชุดทันหรือว่าทำคลิปแยกทันนะคะ จะรีบทำให้แต่ตอนนี้ลูกค้ามารอหน้าร้านเยอะแล้ว ต้องรีบไปแล้วนะคะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะสำหรับสายปลาบึกลงทะเลโหดๆนะคะ แต่น้ำหนักคันเบานะคะ สามารถถือมือเดียวได้ balance คันดีนะคะ ถือมือเดียวได้นะคะ แต่พอมันรวมรอกไปด้วยมันก็จะหนักขึ้นเนาะแต่เนี้ยพูดถึงคันเบ็ดตกปลาบึกที่น้ำหนักได้แบบเนี้ยหนูต้องเรียกว่าเบานะคะ อ่า ไม่เชื่อต้องลองสั่งไปยกดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันเบาจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ ใครอยากดูคลิป test นะคะ ตัวนี้มันมีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะคะ พิมพ์ชื่อรุ่นได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อรุ่นได้เลยนะคะ เพราะว่า มาปุ๊บลูกค้าก็สอยไปลงกันเยอะนะคะ ออกคลิปเยอะนะคะ แล้วก็ลองไปคลิกดูก่อนได้นะคะ แต่ว่าจะทันได้ถ่ายแยกหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมาไม่เยอะนะคะ อย่างอันเนี้ยท่อนเดียวกับ ท่อนเดียวกับสองท่อนมาอย่างละสิบห้าคัน อย่างเงี้ยหนูขายหน้าร้านอย่างเดียวเนี่ย ก่อนที่จะมาถ่ายเนี่ยก็ประมาณห้าวัน ตอนนี้เหลืออย่างละสิบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรีบหน่อยนะคะ ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Lito นะคะ แน่นอนว่าของดีราคาประหยัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ทำมาสวยขนาดนี้นะคะ ต้องรีบสั่งนะคะ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ เราส่งจริงส่งจังนะคะ ส่งไวแน่นอนนะคะ การันตีโดยรีวิวหน้าเพจนะคะ กดดูก่อนได้นะคะ โอเคนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ